สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องปอนด์ บ้านยูทูปครับ คลิปนี้เป็นคลิปสำหรับชาวนาโดยเฉพาะครับ เป็นคลิปประจำวันที่ ยี่สิบห้ามกราคม สองห้าหกสี่ เป็นเรื่องอะไรนั้นไปชมรายละเอียดกันครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้ามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ มีการประกาศ ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงข้าวนะครับ งวดที่ สิบสอง นะครับ โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับ ก็มีการประกาศออกมาแล้ววันนี้ ยี่สิบห้ามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับสำหรับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงข้าวงวด สิบสอง นั้น เป็นการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงประจำวันที่ ยี่สิบห้ามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อจ่ายชดเชยส่วนต่างให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับ งวด สิบสอง นะครับ เกษตรกรที่มีสิทธิ์จะได้เงินงวด สิบสอง นี้ก็คือเกษตรกรที่ลงทะเบียนปลูกข้าวไว้แล้ว และเป็นผู้ระบุวันเกี่ยวข้าว ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ มกราคม สองห้าหกสี่ นะครับ ผู้ระบุวันเกี่ยวข้าว สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ มกราคม สองห้าหกสี่ นะครับ คณะกรรมการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงได้ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงข้าวออกมาดังต่อไปนี้นะครับ ข้าวเปลือกชนิดต่างๆนะความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ข้าวเปลือกหอมมะลิครับ ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงตันละ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยยี่สิบเอ็ดบาทสี่สิบเก้า สตางค์ครับ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ หนึ่งหมื่นสองพันสามสิบสาม บาท สามสิบหก สตางค์ ข้าวเปลือกเจ้าตันละ เก้าพันห้าร้อยเก้าสิบสอง บาท สามสิบ สตางค์ครับ ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีตันละ หนึ่งหมื่นแปดร้อยเก้าสิบ บาท แปดสิบสอง สตางค์ ข้าวเปลือกเหนียวตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด บาท แปดสิบเอ็ด สตางค์ นี่ก็คือราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงครับ เมื่อเอาราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงไปเปรียบเทียบกับราคาประกันรายได้รายได้นะครับ ที่รัฐบาลตั้งไว้มาดูครับว่ารัฐบาลจะได้ชดเชยข้าวชนิดใดบ้างครับ ก็ปรากฏว่ารัฐบาลจะได้ชดเชยส่วนต่างข้าวทุกชนิดนะครับ โดยข้าวเปลือกหอมมะลิครับจะได้ชดเชยส่วนต่างตันละ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด บาท ห้าสิบเอ็ด สตางค์นะครับ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ครับได้ชดเชยส่วนต่างตันละ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก บาท หกสิบสี่ สตางค์ ข้าวเปลือกเจ้าชดเชยส่วนต่างตันละ สี่ร้อยเจ็ด บาท เจ็ดสิบ สตางค์ ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี รัฐบาลได้ชดเชยส่วนต่างตันละ หนึ่งร้อยเก้า บาท สิบแปด สตางค์ และข้าวเปลือกเหนียวครับ รัฐบาลจะได้ชดเชยส่วนต่างตันละ สี่ร้อยห้าสิบแปด บาท สิบเก้า สตางค์ครับ ก็สรุปแล้ว งวด สิบสอง นะครับ เมื่อประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงออกมาแล้ว รัฐบาลประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงข้าวแต่ละชนิดออกมาต่ำกว่าราคาประกันรายได้ที่รัฐบาลตั้งไว้ทั้งหมด และรัฐบาลก็ได้ชดเชยส่วนต่างทุกชนิดข้าวทั้งห้าชนิดนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับเกษตรกรชาวนาด้วย ซึ่งโดยปกตินะครับ ถ้าประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงวันที่ ยี่สิบห้า จะได้เงินประมาณวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม หกสี่ แต่รอบนี้ไม่สามารถจ่ายเงินได้วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม หกสี่ นะ สามวันทำการหลังวันประกาศนะครับเนื่องจากขณะนี้งบประมาณ จ่ายโครงการประกันรายได้ข้าวตอนนี้ ไม่พอจ่ายนะครับต้องรอจัดสรรงบเพิ่มเติมอยู่ระหว่างการของงบประมาณเพิ่มเติมจากคณะรัฐมนตรีอยู่นะครับซึ่งถ้าหากว่า เจ้าของโครงการนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องประกันรายได้ได้มีการชงเรื่องเข้าที่ประชุมคอรอมอเมื่อไหร่เมื่อคอรอมออนุมัติงบประมาณเพิ่มเติมจึงจะได้จ่ายต่อไปนะครับในระหว่างนี้ก็ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงออกมาก่อนนะครับใครจะได้เงินก็รอจนกว่ารัฐบาลจะได้จัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมจึงจะได้โอนให้นะครับก็รอวันโอนต่อไปครับหากว่าทราบวันโอนวันไหนก็จะได้มาแจ้งข่าวให้พี่น้องประชาชนชาวนาทราบในโอกาสต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ